แซมเองนะครับ สวัสดีครับ มาต่อ Altis อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เป็น Altis หน้าใหม่ปี 2019 เครื่อง 1.6G เลขไมล์ 11,000 เท่านั้นนะครับ แซมเปิดราคาคันนี้อยู่ที่ 569,000 บาท เป็นหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้หน้าใหม่แล้ว สีบรอนซ์เงินครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากการประปานครหลวง ทะเบียนสวยครับ 1471 นี่นะครับ แบบนี้ 1.6G ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับ เลขไมล์น้อยมากครับ 11,400 เบาะหนังนะครับ ภายในสีออกสีครีมครีมโทนอ่อนๆนะครับ แผงข้างก็ออกครีมครีมขาวๆนะครับ อันนี้มาแบบเดิมๆ ยังไม่มีการเก็บงานนะครับนี่ครับ หน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับตัวใหม่แล้ว นี่ครับ รถปี 19 1,600 ซีซีครับ เครื่องเบนซินนะครับ สวยงามครับคันนี้ นี่ครับ ใครหาหน้าใหม่อยู่ราคาไม่แพงแซมก็แนะนำคันนี้ได้เลยนะครับ ภายในถือว่ายังไม่โทรมนะครับ ก็มีร่องรอยตามการใช้งาน นิดเดียวนะครับแซมเก็บงานให้นะครับ มาดู กิโลกันนิดนึงนี่เลขไมล์ 11,483 สวยงามครับคันนี้ แนะนำครับ ไมล์น้อยราคาไม่แพง 569 ครับ 569,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมครับ ราคาเงินสดก็ไม่มีเก็บแวตเหมือนเดิม 569 รับไปเลยนะครับ ราคานี้ เครื่องยนต์กับเกียร์ก็มีให้เหมือนเดิมอีกเช่นกันนะครับ สนใจยังไงก็โทรหาแซมเหมือนเดิมครับ เบอร์เดิมเลย 0863543692 นะครับ โกดังอยู่ที่บางพลีนะครับ สมุทรปราการสี่แยกคลองขุดนะครับผม อยากดูคันไหนเพิ่มเติมก็โทรหาแซมหรือทักหาแซมได้นะครับ 0863543692 ครับ เบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอน โอเค คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ